สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีหลายต่อหลายเรื่องเหมือนเดิมไม่หยุดไม่หย่อนทั้งเรื่องของสลิ่มลอดช่องครับท่านตอนนี้ก็ออกมาเต้นกันอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมสืบเนื่องมาจากการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกทมที่ใกล้จะมาถึงนี้คะแนนโพลของชัชชาติสิทธิพันธ์อะไรนะเนี่ยนำโด่งไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้นายเสรีครับท่านบอกว่าเศร้านะเนี่ยสลิ่มเปิดศึกกันเองรับบอกว่าเสียใจมากกว่าแพ้อิสระอีแอบอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยสลิ่มทั้งหลายแหล่ฟังอยู่อย่ายิ้มนะเนี่ยท่านต้องคิดเองได้นะเว้ยเฮ้ยไม่ใช่ว่าให้ใครมาจูงแบบนั้นมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับท่านโดยนายเสรีวงษ์มณฑานะครับท่านผู้ชมโผล่หัวกระบาลไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าถึงวันนี้มั่นใจว่าคงจะต้องแพ้แน่ๆไม่ผิดคาดเอ้ามึงเพิ่งรู้เหรอเนี่ยแม้จะเสียใจที่แพ้แต่ก็ไม่เสียใจเท่ากับการเห็นสลิ่มต่อว่ากันแบบไม่ให้เกียรติการตัดสินใจของกันและกันแม้คนเคยร่วมอุดมการณ์ยังประนามกันอะไรประมาณนี้ไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะมึงก็ออกไปสิไม่ใช่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้อีแหลงผือนะครับท่านแม้ขนาดเลือกตั้งผู้ว่ากทมนี่ยังต้องให้มาสอนกันเลยไว้เฮ้ยอย่าทำแบบนี้นะเดี๋ยวมันจะดีหรือมันจะไม่ดีนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมในขณะเดียวกันตอนนี้นักร้องผู้หิวแสงอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยเดินทางไปแจ้งคนนู้นแจ้งคนนี้มั่วไปหมดวันนี้มันก็มาแจ้งทีมงานชัชชาติอีกแล้วครับท่านโดยพี่ศรีนะครับท่านผู้ชมสีหอกหรือเปล่าไม่แน่ใจเออเนี่ยยื่นอะไรวะเนี่ยเอาผิดชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านผู้ชมถามว่าในกรณีอะไรจ้าบอกว่าในกรณีป้ายหาเสียงอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถเอามาทำเป็นกระเป๋าได้นั้นเข้าข่ายการสัญญาอะไรหรือไม่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้เข้าทางทีมของชัชชาติสิทธิพันธ์หรือเปล่าไม่แน่ใจโดยทีมงานชัชชาติขอบคุณในสีหอกนะครับท่านผู้ชมไม่ไม่ใช่พี่สีอะไรเนี่ยช่วยหาเสียงเผยแพร่ป้ายรักโลกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านตอนแรกจะไปยื่นเล่นเขานะเนี่ยบอกว่าป้ายผ้าอะไรของไอ้ป้ายหาเสียงอะไรนี้สามารถทำมาทำกระเป๋าอะไรได้นั้นสุดท้ายก็เหมือนกับว่าเป็นการหาเสียงเข้าไปในตัวนะครับท่านผู้ชมก็เป็นเกมการเมืองที่ตอนนี้ใครๆนั้นดูก็รู้แล้วครับท่านว่าจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนายอัศวินขวัญเมืองเว้ยเฮ้ยเป็นผู้ว่ามาหลายปีนะครับแต่งตั้งโดยประยุทธ์มาตราสี่สิบสี่ก็ได้ออกมาแจงยิบโดยตอนนี้ฝนตกหนักไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการถามเว้ยเฮ้ยไอ้ผู้ว่าตัวเดิมนั้นมันอยู่ไหนวะเนี่ยผ่านมาตั้งหลายปีแล้วแม่มึงตั้งแต่ปีห้าเก้านะครับท่านผู้ชมปัญหาน้ำท่วมอะไรนี้ก็ยังเหมือนเดิมแต่อันนี้นายอัศวินเว้ยเฮ้ยยังมีหน้าโผล่หัวกระบาลแจงยิบฝนตกถล่มน้ำท่วมกรุงเทพระบายได้ในหนึ่งชั่วโมงสิบห้าจุดผลจากการทำงานในยุคที่นั่งผู้ว่านะครับท่านผู้ชมโดยยุคที่นั่งผู้ว่านี้ทำได้แค่นี้หรอวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยโดยอัศวินแจงฝนถล่มน้ำท่วมแก้ปัญหาไปแล้วสิบห้าจุดเหลือเพียงเก้าจุดเท่านั้นนะครับท่านแล้วก็ขอโอกาสให้เอออัศวินได้กลับมานะเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อที่จะทำอะไรโครงการเก่าๆของมันนี่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่าจะจัดการปัญหาน้ำท่วมให้สิ้นซากครับท่านก็ไม่รู้ว่าเวลาที่ผ่านมานั้นจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมเลือกได้ก็สุดยอดเลยนะเนี่ยอัศวินมาสุดยอดจริงๆนะเนี่ยบางคนบอกหมดยุคอัศวินแล้วไอเราก็วิ่งเลยนะเนี่ยบอกแบบนั้นได้อย่างไรบอกว่าหมดยุคอัศวินขี่ม้าขาวอ๋อเราก็บอกอ๋อไม่ได้เกี่ยวกันนะครับท่านผู้ชมก็ let it be ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านเดี๋ยวจะมาแถลงอีกทีส่วนตอนนี้เรื่องจตุรงคสันนิบาตแปลกประหลาดเหลือเกินนั้นเข้ามาในจอทีวีนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่า สามสี่ วันมานี้นี้เอปารีณาจะตาสว่างหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจวันนี้ผมนั้นเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนั้นไม่น่าเลยไม่น่าเลยไม่น่าอะไรจ้าไม่น่าทำข่าวเรื่องหมอปลานะครับเพราะว่าไม่ถนัดในการแถลงแต่วันนี้ถนัดแล้วเว้ยเฮ้ยโดยชาวโพธารามฟังอยู่ท่านอย่าเพิ่งยิ้มนะเนี่ยฟังทางนี้โดยเอปารีณาโพสเดือดอัดจุลินลาออกไปซะเถอะแล้วก็ฝากประชาชนเตือนประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมระวังประชาธิปัตย์เนี่ยถามระวังทำไมเอปารีณาบอกว่าคบยากอะไรประมาณนี้โดยประชาชนทั้งหลายแหละฟังอยู่นั้นก็ช่วยไปเตือนประยุทธ์ด้วยเว้ยเฮ้ยเอปารีณาบอกมานะเนี่ยระวังประชาธิปัตย์เป็นพิเศษก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยเอปารีณาครับท่าน top form ไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมเมื่อล่าสุดนี้ก็ไปอะไรวะเออ cover เพลงคุคังใบคังคู่ใบนะครับท่านผู้ชมเอปารีณาเขียนแคปชั่นเอปารีณา cover คุคังใบเว้ยเฮ้ยก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนนะเนี่ยเฮ้ยปารีณาน่าจะพลเอกประวิตรของผมมาด้วยนะเนี่ยเข้ากันได้เลยเอปารีณามันก็เต้นคุคังใบไปนะครับท่านผู้ชมประวิตรก็เดินเต้นนกเอี้ยงโอ้ยประสานงาน cover อะไรอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวเผลอๆอาจจะดังกว่าลิซ่าอีกนะเนี่ยหรือเปล่าไม่แน่ใจเฮ้ยแล้วประวิตรเป็นไงบ้างวะเนี่ยช่วงนี้ได้ฟังเพลงของไทเทเนียมหรือยังถามเพลงอะไรเหรอจ๊ะเพลงพ่ออึ่งนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็น่าจะชอบเหลือเกินกันเลยทีเดียวสำหรับสลิมลอดช่องแต่อันนี้ข้ามไปก่อนโดยปารีณาโพสต์เดือดไว้เฮ้ยบอกจุรินทร์ลาออกเถอะฝากประชาชนเตือนประยุทธ์ด้วยนะเนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ยให้ระวังไว้ให้มากโดยแฮชแท็กจุรินทร์ลาออกเมื่อประชาธิปัตย์ยังไม่สิ้นคนดีอันนี้ปารีณาโพสต์แล้วครับท่านจึงไม่อยากใช้คำว่าพรรคเออประชาธิปัตย์นิสัยมันอะไรต่างๆนานานะเนี่ยไม่เข้าใจนั้นเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมจะพูดตรงๆก็พูดยากเว้ยเฮ้ยโดยมันเป็นตัวบุคคลมากกว่าเพราะเมื่อวันที่ปารีณาถูกคำตัดสินตลอดชีวิตก็มีประชาธิปัตย์เพียงบางท่านเท่านั้นแล้วก็มีบางท่านเนี่ยมาจุดประทัดเยาะเย้ยไม่รู้ว่าตัวไหนและในวันที่ปารีณาถูกพิพากษาไม่ให้ดำรงตำแหน่งตลอดชีวิตวันรุ่งขึ้นประชาธิปัตย์เอ้ยเว้ยเฮ้ยประกาศพร้อมส่งคนลงสมัครนะครับเพราะได้คะแนนเสียงอันดับสองแพ้เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แถมประกาศว่าการส่งผู้สมัครยังถือว่าไม่ผิดมารยาทนะเนี่ยสุดท้ายพื้นที่เก่าพลังประชารัฐแต่ไปดันยกให้ประชาธิปัตย์เว้ยเฮ้ยอันนี้อะไรกันอีกเนี่ยต้องกัดฟันสนับสนุนทั้งที่ในหูยังมีเสียงประทัดคือช้ำช้ำแค่ไหนก็ทำเพราะอยากให้เสียงที่จะกลับมาเข้าสภาเป็นเสียงที่สนับสนุนประยุทธ์ทั้งหมดคือพอแล้วก็ขาดไปเพียงหนึ่งเสียงก็ไม่ทำให้อะไรในสภาเลวร้ายลงประมาณนี้เพราะเมื่อจุรินทร์มาปราศัยเสียดสีดูแคนปารีณานะเนี่ยไอ้แต่แคนที่ว่านี่ไม่ใช่ขาดแคนนะท่านผู้ชมหรือว่าเป็นแคนที่เขาเล่นเกมนั่นไม่ใช่เว้ยเฮ้ยดูทรงแล้วโดยปารีณาเนี่ยมาดูแคนปารีณารู้ไหมว่าพวกพ้องปารีณาและคุณพ่อทวีมีอยู่ทั่วไป ส่วนคนนั้นไม่ใช่คนโพธารามแต่ย้ายมาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเอาเลยเป็นว่าข้ามผ่านไปเลยโดยถ้าเลือกได้ปารีณาไม่เลือกตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์เพื่อบ้านเมืองสะอาดปราศจากม้าแฮชแท็กพลังม้ามันคืออะไรวะแล้วก็ฝากประชาชนช่วยกันเขียนจดหมายไปหาประยุทธ์ด้วยนะเว้ยเฮ้ยว่ามึงออกไปซะไอ้ไม่ใช่โอ้ยขออภัยอีกแล้วโดยไม่รู้ตอนนี้อาภัยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับท่านผู้ชมขอกันทุกวันเลยโดยคนชื่อภัยก็ต้องขอด้วยเออใช่เว้ยเฮ้ยนึกถึงไพวันนะครับท่านผู้ชมแต่คนละภัยกันนะไม่เกี่ยวอันนั้นขออภัยอันนี้ไม่เกี่ยวกันครับท่านโดยฝากประชาชนเว้ยเฮ้ยช่วยกันเขียนจดหมายไปหาประยุทธ์ด้วยว่าประชาธิปัตย์เนี่ยคบลำบากหน่อยนะให้ระวังด้วยและเมื่อใดที่พรรคเวรนี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยและเมื่อใดที่ประชาธิปัตย์เปลี่ยนหัวหน้าพรรคก็ไม่ต้องเขียนจดหมายไปอีกเพราะปารีณาจะเขียนจดหมายไปบอกเองว่าคบไปได้เลยอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมดูเหมือนว่าเอปารีณาจะตาสว่างเมื่อยามชราใช่ไหมวะเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อไม่มีไม่มีอ๋อไม่มีนะครับท่านผู้ชมตาสว่างยามชราไม่มีนะเนี่ยเอปารีณามันยังเป็นคำคู่ใบอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมประวิตรก็ยังคงเต้นนกเอี้ยงอยู่ก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อปารีณาฟิวขาดซัดจุลินอย่าดีแต่ปากลั่นประชาธิปัตย์ไอ้นั้นยากนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวโดยประยุทธ์ไว้เฮ้ยเป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยเอปารีณาฝากประชาชนไปบอกนะเนี่ยผมก็อยากจะบอกให้ปารีณาใจเย็นๆไว้นะปองดองกันไว้นะเออจูงกันลงเหวหรือไม่เอปารีณารู้สึกว่าจะเปลี่ยนใจนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นในการที่จะมาสนับสนุนพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์แทนมันจะคล้ายๆกับการไถ่บาปหรือเปล่านั้นไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ออกมาหวดประชาธิปัตย์อย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองสถานการณ์ต่อไปในขณะที่ศรีสุวรรณเว้ยเฮ้ยนักร้องผู้หิวแสงหรือเปล่าไม่ได้มีเขียนบอกไม่เคยมีซิงเกิลนะครับท่านผู้ชมเป็นข่าวแม่มึงทุกวี่ทุกวันร้องกกตเอาผิดชัชชาติทำป้ายหาเสียงรีไซเคิลทำกระเป๋าเข้าข่ายสัญญาว่าจะให้นะครับท่านเฮ้ยศรีมึงว่างมากหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเออผัวลุงข้างบ้านเขาถามมานะครับท่านผู้ชมไอ้ผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปครับท่านขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเออเอาหายไปเลยเว้ยเฮ้ยข่าวอาถรรพ์เมื่อกี้นี้โดยข่าวอะไรบอกว่าประยุทธ์เนี่ยเสนอหน้าอีกแล้วนะเนี่ยไปยินดีกับอ๋ออันนี้เจอแล้วเจอแล้วโดยประยุทธ์เว้ยเฮ้ยโหนอีกแล้วถามโหนอะไรเจ้าโหนลาสารหรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยนี่มันโหนเหมือนลิงในป่าหิมพานต์หรือเปล่านั้นไม่ได้มีเขียนในข่าวแต่นี้ประยุทธ์ชื่นชมเด็กไทยคว้ารางวัลระดับโลกอ้อนขอกำลังใจมึงจะเอาอะไรอีกไอ้ตูไอ้ไม่ใช่อ้อนขอกำลังใจช่วยกันลดความขัดแย้งนะครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าความขัดแย้งตอนนี้นะเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ประยุทธ์นั้นมันใช้ในการหาเสียงนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่ามันอย่าไปพูดแบบนั้นนะเดี๋ยวมันจะดีเนี่ยผมไปทนไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ยต้องออกมาปกป้องประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมเออไปออกไปซะไอ้ไม่ใช่แต่ก็ออกไปได้ซะก็ดีนะครับท่านหลังจากที่ใช้เวลาอัดกันมาช่วงนาตาปีได้ไปเดินหรือหรือลอยหลาต่างประเทศเฮ้เฮ้ทำทำทำเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยูดูวิวดูวิวอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เมื่อไม่กี่วันมานี้นะเนี่ยได้ยินป้าผัวลุงข้างบ้านอีกแล้วนะครับท่านบอกว่าเนี่ยประยุทธ์ไปอยู่ต่างประเทศเว้ยเฮ้ยเขาจะยกแก้วนะครับท่านผู้ชมจะกินน้ำประยุทธ์ทำอะไรจับช้อนส้อมอะไรประมาณนี้ผมบอกว่าคุณอย่าพูดแบบนั้นนะเดี๋ยวมันดีใช่ไหมวะอ๋อไม่น่าจะดีครับท่านก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมหรือจะดีนั้น let it be ช่างมันไปก่อนส่วนตอนนี้นายเอนั้นก็ออกมาคงหาแสงไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่หาแสงเว้ยพูดผิดอัศวินขวัญเมืองนะเนี่ยหลังจากที่ประยุทธ์มันแต่งตั้งมาตั้งแต่ปีห้าเก้านั้นแล้วไอ้นายสกลทีสองทีนั้นก็โดนแต่งตั้งเมื่อปีหกหนึ่งไปรองผู้ว่านะครับท่านผู้ชมเออฝนตกมาฝนเทลงมาเทลงมาอะไรประมาณนี้ไม่นานเท่าไหร่ฝนตกน้ำท่วมครับท่านก็ยังคงแปลกใจนะครับท่านผู้ชมว่าไอ้พวกที่เป็นเรื่องนี้ก็โอ้สุดยอดจริงๆเลยนะเนี่ยเราก็ต้องเชียร์นะครับท่านว่าจะเป็นอย่างไรส่วนอันนี้เว้ยเฮ้ยหลังจากที่นายเสรีเมื่อกี้เศร้าสลิมเปิดศึกกันเองรับเสียใจมากกว่าแพ้อิสระแบบแอบแอบอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เจออีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยเสรีครับท่านชูแนวคิดแกนนำเสื้อหลากสีโหวตผู้ว่ากทมเชิงยุทธศาสตร์นะครับท่านผู้ชมโดยโพสต์ข้อความว่าสลิมจ๋าช่วยดูหน่อยนะคะว่าใครที่พอจะสู้กับคนที่เราไม่มั่นใจว่าเขาเป็นอิสระจริงได้เออเอาเอาเข้าไปเว้ยเฮ้ยเสรีแล้วก็เทคะแนนให้คนคนนั้นนะคะจะได้ไม่ให้เขาคนนั้นชนะตอนนี้ฝ่ายสลิมใครมีคะแนนห่างตัวเก่งประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เราก็น่าจะเลือกคนนั้นนะคะเออจริงจะเอาคนที่เราคิดว่าไม่อิสระจริงดูอะไรวะเนี่ยเออจากคะแนนโพลที่เชื่อถือได้อะไรประมาณนี้หากสลิมยังคงเลือกตามใจชอบไม่ดูว่าใครมีโอกาสชนะตัวเก่งที่ได้มากกว่าเราแพ้เขาแน่นอนไม่ต้องห่วงเสรีแพ้แน่นอนเอ้ยใช่ไหมเนี่ยไม่มีนะเนี่ยแต่ต้องดูการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้นั้นผมเห็นแล้วผมสะใจอย่างเหลือเกินเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยโดยบางคนนะครับท่านผู้ชมก็บอกว่าให้ไปเลือกอีกคนนึงนะเนี่ยอีกบางคนนะเว้ยเฮ้ยก็บอกให้ไปเลือกอีกคนนึงทีนี้แล้วอีกบางคนนะก็ให้ไปเลือกอีกคนนึงเว้ยเฮ้ยมันมีอยู่ สามสี่ คนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมไม่เลือกเราเขามาแน่นั้นไม่ต้องห่วงเสรีฟังอยู่อย่ายิ้มไม่เลือกเราเขาก็มานะเนี่ยรอบนี้หรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ไปที่น่าติดตามหรือจะไม่น่าติดตามนั้นไม่น่าติดตามแต่ตอนนี้เอ๋ปารีณาเปลี่ยนไปนะครับโดยได้บอกว่าเนี่ยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้มาลงพื้นที่อย่างนู้นอย่างนี้เออไปตามอบตอบตไม่เคยหาอะไรวะหาเสียงให้ร้ายใครเออส่วนพรรคประชาธิปัตย์นี้มาไม่ทันไรนะครับท่านผู้ชมทำให้ปารีณาฟิวขาดชอบหาเสียงโจมตีอะไรประมาณนี้ก็ต้องเออติดตามนะเนี่ยเป็นกำลังใจให้นะเว้ยเฮ้ยเอออ๋อเออใช่ใช่ยังหรือว่าใช่ก็ไม่รู้เว้ยเฮ้ยแต่อันนี้นายอัศวินขวัญเมืองแจ้งฝนถล่มน้ำท่วมแก้ปัญหาไปแล้วสิบห้าจุดเหลือเพียงเก้าจุดเท่านั้นโอ้ไปไม่ถูกเลยนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดท่านใด ยังคงเลือกอยู่แบบเดิมนี้ก็ดีนะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะดีแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมที่ผ่านมานั้นยังเรือหายกันพอหรือเปล่าถ้าเกิดเรือหายทำอย่างไรไปซื้อใหม่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ของน้ำท่วมนั้นเราอาจที่จะต้องแล่นเรือหางยาวแล้วนะครับท่านผู้ชมจะไปขอยืมเรือดำน้ำจากประยุทธ์ก็ไม่ได้อีกถามทำไมจ๊ะเรือไม่มีเครื่องยนต์นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรในขณะเดียวกันตอนนี้ประยุทธ์เจอแต่เช้าเว้ยเฮ้ยกลุ่มนักเรียนเข้า บุกทวงสัญญาปฏิรูปการศึกษาเปิดเสรีทรงผมแล้วก็ไล่ส่ง ทำไม่ได้ให้ลาออกไปนะครับท่านผู้ชมอุ้ยทำไมพูดแบบนี้นะเนี่ยประยุทธ์มันเคยทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อยังไม่มีเว้ยเฮ้ยอ๋อเขาบอกว่าถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ให้ลาออกไปนะครับท่านผู้ชมอุ้ยประยุทธ์เคยทำอะไรได้วะเนี่ยอันนี้ผมไม่ยอมนะผมต้องมาชี้แจงยึดอำนาจได้นะครับท่านผู้ชมทำการรัฐประหารได้เป็นไปที่สำเร็จเป็นไปที่เรียบร้อยด้านตัวมันเองก็บอกว่ามาบอกนะเนี่ยเออตัวเองไม่อยากทำหรอกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ขนาดมันไม่อยากทำนะเนี่ยมันอยู่ เจ็ดแปด ปีแล้วเขาบอกว่าไล่ไม่ไปผมก็บอกว่าให้ใจเย็นๆนะอีกคนหนึ่งเดินมาพอดีนะครับท่านผู้ชมขณะที่ผมกำลังเออสไลด์ไปทางซ้ายเขาบอกแบบนั้นอีกคนหนึ่งมาบอกอันนี้ก็ลาดไม่ลงอีกถามประยุทธ์เหรอบอกใช่ผมก็บอกเหรอผมก็เออเอากลับบ้านไปนะครับท่านผู้ชมก็แยกย้ายกันก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเอาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกครับท่านโดยประยุทธ์แจงกรุงเทพน้ำท่วมกรุงชี้เป็นอย่างนี้ทุกครั้งเวลาฝนตกลั่นเห็นใจคนกทมนะครับท่านผู้ชมโดยมันทำได้แค่เห็นใจแค่นี้หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านเป็นนายกมาก็ตั้งนานแล้วเว้ยเฮ้ยยึดอำนาจจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรอะไรมานี้ไอ้หวยเหยแปดสิบบาทอะไรประมาณนี้ก็ทำได้แค่เพียงในสายลมนะครับท่านผู้ชมไม่เป็นลมไม่เป็นพายครับท่านไปไปต่างประเทศบางคนก็บอกว่าไปเดินเงอะเงอะงางาแล้วท่านว่าพลเอกประยุทธ์ของผมได้อย่างไรแล้วเนี่ยมันเป็น signature เว้ยเฮ้ยถ้าเกิดไม่เงอะเงอะงางานั้นมันก็จะใช่ประยุทธ์หรือเปล่านั้นไม่ได้มีในเขียนในข่าวนะครับท่านผู้ชมได้อีบีช่างมันไปก่อนครับท่านก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าบุคคลที่พวกบรรดาลอดช่องกปปสทั้งหลายแหล่นั้นออกมาหนุนนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตั้งแต่ไทยรักไทยประกาศจะแลนสไลด์อะไรพวกนี้นี้ก็ส่งผลให้บรรดาลอดช่องนั้นเด่นกันอย่างไม่เว้นวายกันเลยทีเดียวครับท่านด้านเสรีนี่ก็ออกมาบอกเนี่ยทำใจไว้แล้วก็ไม่มีกระดาษทิชชู่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยโดยเสรีฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มนะเนี่ยเอา เอ สี่ ไปก่อนได้ไหมถามเอาไปจดเหรอบอกไม่ใช่เอาไปซับน้ำตามันเนี่ยเผื่อว่ามันจะเศร้ามากนะครับท่านผู้ชมสำหรับนายเสรีนี้ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรครับท่านเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ได้รู้นะครับท่านผู้ชมวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองนี้จะเป็นวันที่เลือกตั้งผู้ว่าราชการกทมหลังจากที่ประยุทธ์นั้นมันแต่งตั้งผู้ว่าที่เราไม่ได้เลือกนะครับโทรหาสวินไว้มึงช่วยมาเป็นผู้ว่าแทนหน่อยเออที่คนไม่ได้เลือกเนี่ยเออเออได้ได้ไหมอ๋อใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โทรผิดนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆถามผมจะเลือกใครโอ้ก็ต้องเลือกตามที่เสรีบอกหรือเปล่านั้นไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมนั้นมีความคิดเป็นของตัวเองครับท่านไม่ต้องให้ใครมาจูงจมูกนะครับก็ต้องติดตามต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรส่วนอันนี้อะไรวะเนี่ยเปิด list สิบเจ็ดผู้สมัครสกหักประวิตรหนุนสกลทีชิงผู้ว่ากทม ก็ let it be ค่ามันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้มติก็ให้เนตรนาคสุขอะไรว่าออกจากราชการใช้ดุลยพินิจไม่รอบคอบสั่งไม่ฟ้องบอสอยู่วิทยานะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งครับท่านก็ยังคงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมส่วนอันนี้ก็ยังไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยอะไรกันอีกวะเนี่ยหมอปลาอีกแล้วเจอวิบากกรรมเออสินแสเข่งผ่าดวงหมอปลาแล้วก็เมียเจอวิบากกรรมเพราะทุบอะไรวะทำลายศาลอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็โยงไปเรื่อยหรือจะไม่เรื่อยนั้นผมก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆเมื่อวานนี้เออนักร้องอันเตอร์นะครับท่านผู้ชมคิดว่าตัวเองนั้นเป็นรุ่นเก่าอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียววงไทเทเนียมอะไรนี้ก็งานเข้าหลังจากปล่อยเพลงพ่ออึงอะไรสักอย่างโดนชาวเน็ตจวกไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมในขณะเดียวกันน้องสไปซ์ที่เคยมีเพลงไปขึ้นบิลบอร์ดรู้สึกว่าจะเป็นคนที่สองของไทยนะเนี่ยแล้วก็เป็นเพลงแรกของไทยหรือเปล่าไม่รู้เพลงทนนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีการออกมาบอกโดยเพลงของผมเนี่ยอยากจะใช้ถ้อยคำที่สุภาพอะไรประมาณนี้แล้วก็สาเหตุที่ต้องใช้ถ้อยคำสุภาพประมาณนี้ก็เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนได้เปิดอยากจะให้พ่อกับแม่ได้เปิดอยากจะให้ทุกท่านได้ฟังกันแบบที่เปิดเสียงดังแล้วก็ไม่ต้องอายใครนะครับท่านผู้ชมก็แนะนำให้ไทเทเนียมหมดยุคหรือยังวะเนี่ยไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยทางที่ดีปล่อยทิ้งไว้เป็นตำนานยังดีกว่านะครับท่านผู้ชมเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้ออกมาโดนเพลงนั้นก็โดนถอนงอกไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวก็จึงเป็นกระแสข่าวที่เอามาเรียบเรียงเสนอครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม